ไอ้ลูกน้องของอำมาตย์นี่แหละ5 คนนี่แหละมันก็มา พอแต่ชัยวรมันที่7ท่านสวรรคตเราก็เลยปิดตัวเงียบ โอ้ยปิดตัวเงียบแล้วแหละ ไอ้ลูกน้องมันมาจากสกลนคร มันมาจากขอนแก่นมันมาจากร้อยเอ็ด มันมาทุกคนเลย มันบอกว่า ท่านนเรน กับผมจะขอเข้าพบได้ไหม แล้วก็เลยถามว่าเรื่องอะไรพอบอกได้ไหม จะปรึกษา กับท่านว่า ปราสาทนี่นะไอ้ที่กำลังคาราคาซังกันนี่จะทำต่อไหม ก็เลยถามว่าเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินเนี่ย ที่มันทำที่ทำไปเนี่ยเขายังไม่ได้รับค่าแรงเลย หรือท่านเนี่ยจะให้ปิดงานเพียงแค่เท่านี้กับผมจะได้ไปบอกเขา หรือว่าท่านมีอะไรในใจที่บอก เขาบอกผมได้ไหม ไอเราก็ยังไม่กล้าบอกว่าชัยวรมันที่7ท่านสวรรคต เพราะว่าเมืองพิมายเขาไม่รู้ว่าชัยวรมันที่7สวรรคตแล้วเงินทองเนี่ยเขาตัดออกแล้วเขาไม่ส่งเมืองเขาไม่ส่งมาเหมือนเมื่อก่อน ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่าไอเราก็เลยบอกว่าได้ ถ้าจะคิดอย่างนั้นก็ได้เด้ออย่างเงี้ย ให้เขาไปหากินทางอื่นก่อน เดี๋ยวมีเงินมาไร เดี๋ยวเราจะเรียกกลับ มาสร้างยอดใหม่ ทีนี้ไอ้คนที่รับจ้างสร้างมันก็บอกว่า ท่านนเรน ถ้าท่านสะดวกวันไหนก็เรียกกับผมได้เลยเด้อ เดี๋ยวผมก็จะไปตามช่างมา แล้วการก่อสร้างปราสาทหินเนี่ย มันก็จะสมบูรณ์ขึ้น เพราะว่าชาวบ้านชาวเมืองแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็อยากเห็นว่า ปราสาทในบ้านของเขาในเมืองของเขาเนี่ยเมื่อไรจะสมบูรณ์เขาฝากผมมาถามท่าน ไอเราก็ไม่รู้ว่าจะไปตอบเขาได้ยังไงเพราะว่าเงินเนี่ยมันถูกตัดออกแล้วเขาไม่ส่งให้เรา จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่ามันก็เลยขอกลับไปก่อน ฉะนั้นปราสาทในประเทศไทยมันจึงสร้างไม่เสร็จ ไอ้สกลนครไอ้ที่วางหินเกลื่อนกลาดนั้นเนี่ยมันเกิดจากว่าเราไม่มีเงินว่าจ้างเขา คือจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะไปเก็บเงินทองเนี่ย จากคนในชุมชนแถบนี้นะเอามาสร้างได้ เพราะว่า ทางวรมันเนี่ย เขาจะส่งมาจากราชสำนักโดยเฉพาะ เขาจะไม่มีวันเอาจากชาวบ้านชาวเมืองเพราะเขาถือว่า กษัตริย์เป็นผู้สร้างให้ ต้องการอยากให้พระสงฆ์นิกรนั้นเนี่ย ได้เห็นความยิ่งใหญ่ได้สักการะบูชาเทพเจ้า และก็ได้ถือศาสนานั้นเนี่ยเป็นที่พึ่ง ราชสำนักลงทุนให้ทุกอย่าง ในที่สุด ปราสาทที่วางละแกะละกะไปมันเอาหินไปวางเอาไว้อยู่ตามถนนหนทางก็มี ไอ้ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่ง เรายกเลิก และการทำไปกันก็ไม่ได้ค่าแรงแล้วมันจะทำไปทำไม เพราะการทำไปก็เพราะว่าการเป็นลูกจ้างรับจ้างไง แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของคำว่า ทีนี้ทหารนั้นก็ได้เดินทางมาหาเรา ท่านก็บอกว่านเรน ผมขอคุยกับท่านสักนิดหนึ่งได้ไหม อ้าวมึงมาอีกแล้วไอ้หานี่ กูยังไม่ได้พักผ่อนเลยมึงโผล่หัวขึ้นมาอีกแล้วมีแต่เรื่องก็เรื่อง มันเรื่องอะไรกันนักกันหนาวะไอ้หาพวกนี้ เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญ เพราะว่าทำไมสำคัญจริงๆเนี่ยกับผมเนี่ยไม่มาหาท่านหรอก มันเรื่องอะไรวะอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย ยังมีแม่ทัพที่จงรักภักดีกับชัยวรมันที่7เนี่ย ไอ้ที่ว่านับได้ที่ซื่อสัตย์จริงใจเนี่ย ที่ไม่ขายตัวแปรพักเนี่ย ยังเหลืออยู่5คน ตอนนี้เขาปรึกษาหารือกันแล้วว่า เขาจะทำการสาปแช่งชิงชัง ให้ราชวงศ์วร ให้ชัยวรมันที่8เนี่ยล่มสลายภายใน ไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละ เขาก็ให้ผมเนี่ย มาเชิญท่านไปเป็นประธานพิธี เพราะตัวท่านเองนั้นเนี่ยคือสายเลือดวรมัน คือแม่ทัพทั้ง5เนี่ยเขาต้องการเพียงแค่ท่าน ไปนั่งเป็นประธาน ไอเราก็เลยกลับมาพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมา ไอเราก็เลยบอกว่าโอ๊ย ตั้งแต่กูเป็นเจ้าเมืองมาเนี่ยกูก็ไม่เคยถือดาบฆ่าคนสักทีสร้างแต่ปราสาทหิน ชีวิตของกูไม่เคยแบกไม่เคยแบกความโกรธ ไม่เคยแบก ความทะยานอยาก อะไรเลยอ่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะท่านเนี่ย ท่านพอมีอะไรจะเป็นสักขีพยานว่าผมมาหาท่านเนี่ยอย่างน้อยๆแม่ทัพทั้งห้าเขาจะได้เชื่อใจว่าผมเนี่ยมาถึงท่านแล้ว ก็บอกว่าได้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวกูจะเขียนหนังสือไปแล้วก็ประทับตากู ให้เอาไปให้แม่ทัพทั้ง5คนนะดู ถ้ามันจะสาปแช่งชิงชังจะฆ่าจองเวรจองผลาญยังไงก็สุดแล้วแต่มันกูให้สิทธิ์มันเต็มที่ โอ้ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว กับผมก็จะได้สบายใจว่า ผมนั้นเนี่ยไม่โกหกแม่ทัพ เราก็เลยเอากระดาษไอ้กระดาษปอฟานน่ะเขาเรียกว่ากระดาษไอ้ กระดาษแต่ก่อนหนาๆน่ะ เขียนหนังสือกึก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 ขึ้นมา ไปไอ้ตาประทับชุบขึ้นมากับม้วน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 เอาเชือกมาผูกปั๊บก็ให้มันก็ใส่ไอ้ นั่นน่ะเขาเรียกใส่กระบอกไม้ไผ่อะ ชึบ มันก็หอยมันก็ขี่ม้าไปเลย พอมันขี่ม้าไปปั๊บ <laughs> สักพักหนึ่งมันก็เลย เขาเรียกว่า15 วันเนี่ยมั้ง มันก็เดินทางมาหาทางนี้ มาด้วยความรีบเร่งมาปั๊บมันก็เลยนั่ง มันก็เอามึงมาเหนื่อยๆมึงนั่งพักแล้วก็กินน้ำกินท่าก่อนเถอะ โอ้ย ผมอยากจะมารายงานท่านครับ รายงานเรื่องอะไร ก็เรื่องพิธีการสาปแช่งในครั้งนั้นแหละ อ้าวพิธีการสาปแช่งเนี่ยมันมีจริงนี่ มันมีจริง แล้วก็น่าจะสำเร็จจริง เพราะว่าฤาษี15 ตนเนี่ย ท่านเดินทางออกจากเขามาจากถ้ำมาเนี่ย มาประกอบพิธี เพื่อต้องการอยากทวงความยุติธรรมให้กับชัยวรมันที่7คืน เขาทำกันยังไงหลายพิธีกรรมนั่นน่ะ จริงๆแล้วกับผมเนี่ยก็ไม่เคยรู้หรอกว่า มันเป็นพิธีกรรมที่แปลกนะท่าน เขา ก่อไฟ แล้วเขาก็เอากระทะทองเหลืองนี่นะ ร้อยหูร้อยโซเนี่ยสี่หูเนี่ย เอาไปแฝนเอาไว้อยู่บนไอ้เขาเรียกว่าอยู่บนตังสามขา แล้วเขาก็จุดไฟน่ะเผาจนกระทะนี่มันร้อน แล้วต่อจากนั้นเขาก็เอาหอกเอาดาบเอาทวนเอามีดเอากริช มัดกันเลยแล้วก็เอาไอ้เอาคมเนี่ยขึ้นฟ้า เอาตัวมันน่ะเอาด้ามมันน่ะลงกระดิลงกระทะ ที่นี่ฤาษีเนี่ยทั้ง15ตนเนี่ย ท่านก็เลยทำพิธีสวด สาปแช่ง เพื่อให้ฟ้าดินได้รับรู้ว่า ที่ต้องสาปแช่งเนี่ยก็เพราะว่า บุคคลผู้ทำกระทำต่อ ชัยวรมันที่7นี้เนี่ย สมควรจะได้รับภัยพิบัติ เพราะตั้งแต่สิ้นราชวงศ์ชัยวรมันที่6มาเนี่ย ไม่มีกษัตริย์ คนไหนหรอก ที่จะทนุถนอม พระสกนิกรเนี่ย แบบเอาจริงเอาจังเท่ากับชัยวรมันที่7และก็เป็นกษัตริย์คนเดียว ที่พระสกนิกรเนี่ยเข้าถึงตัวและก็รักใคร่เอ็นดูมากที่สุด ถึงกับขนาดว่านี่คือเป็นบิดาแห่งกษัตริย์เลยล่ะ ในฤาษีท่านก็เลยพูดลำพึงลำพันกันขึ้นมา แบบเอาจริงเอาจัง ก็เลยบอกไว้ว่า ถ้าการสาปแช่งในครั้งนี้เนี่ย มันจะตกนรกเจ็ดขุมเจ็ดชาติ เขาก็พร้อมที่จะยอมตก แต่เขาเองเนี่ย ทนไม่ได้ที่เห็นคนถ่อย ซาตานโฉดชั่ว ถืออาภิสิทธิ์เนี่ย ไม่มีทศพิธราชธรรมเนี่ย ขึ้นมาครอง แล้วก็อ้างเดชานุภาพบางอย่าง ลบรัศมีของชัยวรมันที่7และมีหนำซ้ำ ตอนที่ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ บั่นทอนทุกวิถีทาง เพื่อให้ชัยวรมันที่7เนี่ยจนตรอก และก็แพ้ภัยตัวเอง แต่ด้วยเหตุบุญ ที่ชัยวรมันที่7นั้นเนี่ยสะสมมานาน ทำให้ชัยวรมันที่7นั้นเนี่ย ไม่ได้ลงจากตำแหน่งการเป็นกษัตริย์ และก็เป็นแล้วก็ต่อแล้วก็แถมยังทำหน้าที่ การเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งราชวงศ์วรมัน เท่าที่กษัตริย์ขอมนี่น่ะ เคยปกครองบ้านเมืองมา ฉะนั้นการสาปแช่งในครั้งนี้เนี่ย ถ้ามันจะเป็นไปเพื่อความล่มจม ของตระกูลชัยวรมันที่8ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว ขอให้ฟ้าและดิน จงเข้าใจ การสาปแช่ง ของพวกเราเหล่าฤาษี ที่กระทำในครั้งนี้ด้วยเถิด จากนั้นฤาษีก็เลยเรียกทหารเนี่ยเขาเรียกว่า แม่ทัพทั้งห้าเนี่ย กรีดเลือด กรีดข้อมือ แล้วก็เอาเลือดนี่ใส่ขัน กรีดทั้ง5คน พอกรีดทั้ง5คนขึ้นมาก็เอาเลือดอันนี้ไปให้ฤาษีนี่ ทั้ง15ตนเนี่ยทำการสาปแช่ง แต่ว่า สวดถึง7วัน7คืนนะ สวดถึง7วัน7คืนถามว่าเลือดนี่มันต้องปาดแล้วปาดอีกละมั้งเนี่ย ก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอแต่กรีดเลือดเสร็จปั๊บก็ไปให้ฤาษีฤาษีท่านก็สวดมนต์พึมพำพึมพำพึมพำ สวดไปสวดมา ฤาษีนั่นก็เลยให้ไอ้ ทหารนี่ให้แม่ทัพ ทั้ง5คนน่ะดื่มกันคนละอึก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  แล้วก็ให้สาบานตัว ไอ้แม่ทัพทั้ง5คนก็เลยพูดตอนหน้าไฟกำลังลุกโชติช่วง ในขณะนั้นว่าการกระทำของพวกมึงในครั้งนี้เนี่ย ไม่เป็นที่ยอมรับของประสบนิกร แม้กระทั่งกู มึงก็ยังจองเวรจองกรรมเข็นฆ่า ครอบครัวของกูคนแล้วคนเล่า เพื่อต้องการอยากให้กูจนตรอกและต้องไปรับใช้มึง แต่ว่าคนอย่างกู มีศักดิ์ศรี และก็มีดีพอที่กูขอเลือกนายเพียงแค่คนเดียว คนอย่างกูจะไม่ขอมีนายสอง ถ้าตราบใดที่แผ่นดินของกูไม่กลบหน้ากู หลังจากที่กูสิ้น คำอธิษฐานอย่างนี้ ถ้ากูจะเป็นซาตานสวมบทบาท การเป็นโจรถอยโค่นล้มราชบัลลังก์ พวกมึงก็อย่าโกรธกูเลย เพราะว่านี่ คือสิ่งที่ มึงน่ะควรจะได้รับจากพวกกู จะขอเป็นตัวแทน พระสกนิกร ทุกคน ที่พวกมึงได้เหยียบย่ำ <coughs> ได้ขยี้หัวใจ แทนที่พวกมึงนั้นเนี่ย จะเรียนรู้ ชีวประวัติ ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อจะนำมาเป็นแบบอย่างของกษัตริย์องค์ต่อไป แต่พวกมึงนั้นเนี่ย เห็นชัยวรมันที่7แล้ว ต่างก็เจ็บปวดอิจฉาริษยา แล้วก็จองเวรจองกรรมบั่นทอนชีวิตทุกวิถีทาง เพื่อให้ท่านนั้นสวรรคตเร็วๆมึงจะได้เสวยสุข กับอำนาจวาสนาที่ท่านนั้นฟูมฟักบ้านเมืองมาด้วยความเจริญรุ่งเรือง หวังว่าเมืองนั้นจะ หวังว่าเมืองนั้นเนี่ยจะเป็นหนูตกถังข้าวสาร โดยที่ว่าทรัพย์สมบัติของชัยวรมันที่7นั้นเนี่ยท่านหามาอย่างมากมาย แต่เอาเถอะ กูไม่ได้ให้มึงไปเสวยสุขถึงขนาดนั้นหรอก แม่ทัพทั้ง5คนเนี่ย ขอเอาเลือดและชีวิตเป็นประกันว่า ถ้าตราบใดแผ่นดินไม่กลบหน้า จะไม่มีใครหรอกยุดความชั่วร้ายของกูที่มีต่อบัลลังก์ของมึงได้ ต่อจากนั้นเป็นต้นมาก็ดื่มกันคนละอึกเสร็จปั๊บก็ไปให้ฤาษี ฤาษีเนี่ยท่านก็เลยเดินมาเนี่ยเดินมาท่านก็เลยเอาเลือดเนี่ย เทสาดเข้าไปในไอ้เขาเรียกว่าใน ไอ้เหลาในไอ้หอกในไอ้ทวนที่มันร้อนๆอยู่เนี่ยเอาเลือดเทสาดไปเทสาดไปให้มันหมด ทำพิธีกรรมอยู่อย่างนี้น่ะ7 วัน 7 คืนด้วยกัน ไม่เป็นตาลับไม่เป็นตานอน แม่ทัพทั้ง5นี่ก็สู้ตายกันไปข้างหนึ่ง เพื่อต้องการอยากจะคิดบัญชี ฤาษีท่านก็ไม่ถอย ไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินอะไรมันนั่นแหละ เพื่อต้องการอยากจะทวงความยุติธรรม หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่รู้ว่า ราชวงศ์วรมันเนี่ย ต่างก็ ล่มสลายด้วยคำว่าหนึ่งมีศัตรูสองทาง ทางที่หนึ่งเกี่ยวกับไอ้เรื่องเหล่านี้ เกี่ยวกับแม่ทัพของชัยวรมันที่7อันที่สอง ห้าหัวเมือง ก่อการกบฏแยกตัวเป็นอิสระ พอจากนั้นข่าวของราชวงศ์วรมันที่8ก็แพร่งพรายออกมาว่า อีกไม่นานดอกก็จะล่มสลาย เพราะตอนนี้น่ะก็แค่ประคับประคอง เอาทหารไปตีตรงนั้นทีเอาทหารมาตีตรงนี้ที และที่สำคัญที่สุด ทหารที่เคยจงรักภักดีต่อชัยวรมันที่8นี้เนี่ยออกปากเลยว่า ทำไมมันไม่มีความสุข เหมือนกับ อยู่กับชัยวรมันที่7หรือว่ากษัตริย์คนนี้บารมีไม่ถึงที่จะมาปกครองบ้านเมือง ต่อจากนั้นนกสองหัวต่างๆก็เริ่มเห็นเงาหัวของตนเองแล้วล่ะ เริ่มเห็นเงาหัวเงาหัวไปเงาหัวมา แต่ทีนี้ นับจากนั้นเป็นต้นมาอีกไม่นาน นะ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า สงครามกลางเมืองที่มันเกิดขึ้นกับเขมรนั่นคือการสาปแช่งในอดีตชาติ ที่มันมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน
ไม่เกี่ยวกับทหารนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ
ฮะ
ไม่เกี่ยวกับทหาร
ทีนี้ไอ้ห้าหกไอ้แม่ทัพ5คนก็คือพวกพรพจน์เนี่ยที่มันกลับชาติ มาฆ่า ไอ้พวกลูกน้องของชัยวรมันที่8ที่มันฆ่ากันมาหมดเลย แต่ว่าพวกพรพจน์คือคนไทย
อ๋อใช่ใช่ครับ
คือคนไทยนะ
ใช่หลวงพ่อ
แต่ว่าที่มาสาบานต่อหน้าฤาษี นี่แหละ คือ เขมรที่เขาตายในยุคนี้เนี่ย เพราะว่า ผู้พ่อของชัยวรมันที่8ซื้อตั๋วมาเพื่อให้ปลุกระดม และก็ เขาเรียกว่าก่อการจราจรกลางเมืองเนี่ย เพื่อให้ชัยวรมันที่7นั้นเนี่ย สละราชบัลลังก์ นี่คือเรื่องมันมาในลักษณะอย่างนี้ ฟังแล้วมันสลับซับซ้อนใช่ไหม
ครับ
ฮะ บอกว่าฟังเรื่องวรมันแล้วโอ้โห มันยาว <laughs> จะกี่ชั่วโมง
หลวงพ่อบ่เมื่อยบ่
ได้ประมาณ 4-5 คลิปครับหลวงพ่อ อีกเครื่องนี้ได้
โอ้เป็น
6-7 คลิปครับ
โอ้โหมันเป็นชั่วโมงใช่ไหมที่เล่ามัน
กระหม่อมตัดทอนเอาครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อยมลาก่อนเด้อหลวงพ่อบ่เมื่อยบ่
เอา มาถามเลยก็ได้
โอ้ยหลวงพ่อพักผ่อนกันค่ะ ขอมาแล้วค่ะ
สาธุไปขอพรหลวงปู่หินเลยท่าน
ครับผม
เพื่อจะมีบารมี
ครับผม
ขอบารมีหลวงพ่อนำ
วัดดอนโบสถ์วัดดอนโบสถ์
อยู่วัดไหนนี่
นนทไทยโคราชค่ะ
อำเภอโนนไทยครับผมคนโคราชคือกันครับ
นี่ อ๋อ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 
ไปอยู่ เพิ่งไปรับภาระมา20 ปีก็รู้สึกเหนื่อยโบสถ์เสร็จก็จะเข้าป่าสักหน่อย <laughs> ผมเลยมี
นี่ได้กันยังไง
ผมเลยพระอาจารย์
ถ้า นี่ขนาดโบสถ์ไม่เซ็ตนะ
บอก ครับ
แต่ถ้าโบสถ์เซ็ตมันไม่ใช่มันจะตายแค่นี้
เห็นพระอาจารย์สร้างนะโอ้โหมหาศาลครับผม <laughs> มหาศาลครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ
ครับครับครับ
ขยมจะกราบก่อนนะคะ
ได้ไป โอ้นี่ทำไมพระมาเยอะเลย
ใช่ค่ะบ้านรถตู้แต่กำลังเดินชมอยู่ค่ะเดี๋ยว
หลวงตาขาเมตตาลูกนิดนึง ลูกมาที่นี่ ก็ด้วยตามความฝัน ลูกเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ไม่ต้องเล่าหรอก
รู้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่รู้หรอก ทั้งที่ไม่ค่อยชอบ
สาธุ
ค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยตามมาก็มาเจอทุกอย่าง
สาธุสา
วันที่ลูกจะมา อักษรตัวนี้ไปขึ้นที่พวงมาลัยรถลูกค่ะ ค่ะ ก็เลย
ไม่ทั้งนี้บ้านอยู่ไหน
อยู่ที่นนทไทย
มากับหลวงตานั่นแหละค่ะ
โอมากับหลวงตา
อยู่มาด้วยกันค่ะมาด้วยกันค่ะ
มาคณะหลวงตานั่นแหละ
มากราบ
ไปตั้งใจอธิษฐานนะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
พระอาจารย์
ค่ะ
สาธุ
มีอะไรก็ไปขอท่าน
สาธุไป
อ๋อสาธุค่ะ ขอให้พรนี้สำเร็จ
ไปขอท่าน
หลวงพ่อขอ 1 นาทีได้ไหมคะ
หนึ่ง
มา
สาธุ
หนูมาจากกรุงเทพ
ไปเฮากลับ มาเพื่อนเฮากลับ
ว่าไง
ขอ1 นาทีนะคะ
แม่กลับก่อนเด้อแม่เด้อ
ได้
หนูเคยมีบ้านตอนนี้มีลูก2 คนมีผัวตายไปแล้ว
อืม
ลูกยึดบ้านแล้วหลานเหลินสะพ้ายเขยมาเต็มไปหมดเลยอยากได้ห้องปฏิบัติด้วย ไปอาศัยเพื่อนอยู่เพื่อนก็ไล่แล้วค่ะ
ทำไม
เขาไม่อยากให้อยู่
ทั้งนี้ปฏิบัติธรรมใช่ไหม
เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยทาง
ค่ะ หนูอยากมีบ้านอยากมีห้องพระแล้วอยากทำทานอยากมาทำโรงทานตอนนี้ก็มาอาชีพทำโรงทานอาชีพ
เดือนหน้าทาง คณะกรรมการเขาจะเปิด เนาะ ท่านตรงนี้จะเป็นเดือนหน้า เดี๋ยวดู
ไปวัดทำบุญ
ดูเพจวัด นะเพจวัด
ไม่ต้องกังวลหรอกไม่ยังถ้ายังไม่มีบุญถึงขนาดนั้นยังไม่ต้องเร่งรีบหรอก
วัด โอวัดฟ้า เนาะ ดูตามเพจ
อะไรนะ
ได้
คือถ้าเรายังไม่มีบุญน่ะเราก็ไม่ต้องเร่งรีบ
ประมาณเดือนหน้า เนาะหลวงพ่อท่านให้
อ๋อ ก็
ทำใจให้สบายสบายเป็นหอยลอยตามคราดก่อน
ออกประมาณเดือนหน้า เนาะ โมทนาบุญด้วย
อ๋อ
<laughs> อย่าไปแข่งบารมีกับผู้มากเลยบารมีเลย
อ๋อ ตั้งสร้างบุญต่อใช่ไหมหลวงพ่อ
ใช่
ขอบพระคุณแม่
ค่ะ
แล้วมาที่นี่ให้หนูทำอะไรต่อล่ะคะหนูมาแล้วอ่ะ
มานอนอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่นอนก็เพิ่งมาวันนี้เอาของมา พ่อหลวงพ่อบอกว่า พระ
ดูในคลิปไงค่ะ
อะไร ดูในคลิปแบบไม่บอ
อ๋อ
ว่าเรา
กว่าช่างไม่มี
ไม่มีรายได้
รายได้ไม่มีค่าจ้างอะไรเงี้ยหนูก็เลยเอาอาหารมา
อืม โอ้นี่แสดงว่าของแท้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่เดี๋ยวหนูจะมาอีก
<laughs> อันนี้ว่าข องแท้ใช่ไหมของแท้นะ
ถ้าหนูไม่บ้าแล้วหนูจะทำเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะหนูอยากทำทานอยากทำ
อย่างนั้นก็ไปตั้งใจอธิษฐานกับหลวงปู่หิน
หลวงปู่หินตรง
ใช่ปู่ฤาษีแหละ
ค่ะ
บอกว่า
ใช่
ขอแนวทางแห่งสร้างทานบารมีอันยิ่งใหญ่
ใช่หนูอยากทำแต่ว่าหนูติดหนูไม่มีบ้านตอนนี้ไปอาศัยบ้านเพื่อนเพื่อนไล่ทุกวันเลยค่ะ
อืมไม่เป็นอะไร <laughs> ไม่เป็นอะไรเป็นหอยลอยตามคลาดก่อน
<laughs> สร้างบุญต่อนะหลวงพ่อนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว ค่ะขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
เออ
หลวงปู่หินตรงหลังคา
ค่ะ
ขออนุญาต
สูงๆนะคะ
ค่ะ
หลวงพ่ออีกหนึ่งคำถามเจ้าค่ะ
ค่ะหลวงปู่หินเนาะ
เออ
ลูกขอถามหมายเลขบัญชีหลวงพ่อเผื่อว่าจะเอาไปเผยแพร่ให้
อุ้ยถ้าเรามีบ้านนะเราทำเยอะแยะไปหมดเลย
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดเหรอคะ
ตอนเนี้ย
เปิด 12
นี่ไงนี่ไง
เราเอามา
ธันวา
แม่เขาเปิดแล้ว
ทำทานทำบุญ
อันนี้
เดี๋ยวเดือนหน้าเนาะเดี๋ยวเดือนหน้า
อ๋อเหรอคะ
วันที่ 12 ธันวานี่แหละ
เราแจ้งทางเพจ ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราแจ้งทางเพจเนาะเราอยู่ทาง
เพราะ
อ๋อ
เพจแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ว่าเลิกเขาวันที่12ธันวา
ค่ะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณหลวงพ่อได้บ้านแล้วค่ะ
เออ เผื่อวันพอถึงวันนั้นอาจจะมีเรื่องราวเล่าอีกสักหน่อยหนึ่งก็ได้
หลวงพ่อจะพักก่อนไหม
แต่พักนี่พักอยู่แต่ว่าตอนนี้ พักสายตาก่อนนั่งเล่นๆ
ขอโทษค่ะ
โดยมากเรื่องของวรมันมันพูดยาว
มีหลวงพ่อครับ มี FC ก็ฝากถามมาเยอะ แต่ลูกก็ไม่กล้าถามพ่อกลัวว่าไม่เหมาะครับพ่อ
ทำไม
อย่างเช่นเขาถามว่า ให้กราบเรียนถามหลวงพ่อให้หน่อยว่า นครวัดเนี่ยตกลงใครเป็นผู้สร้างตระกูลไหนเป็นผู้สร้างกันแน่ประมาณอย่างนั้นสั้นๆก่อนครับ
อ๋ออ๋อ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวไม่แปลกเดี๋ยวจะตอบเที่ยวหลังก็ได้
ใช่ใช่
ไป
ครับ
ไป
ท่านที่ก่อนหน้านี้ท่านไม่ได้บอกเลย